สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เอ่อ ตามสัญญาว่าเปียวจะโละกระเป๋าใช่ไหม เอ่อ โละในที่นี้หมายถึง เขาเรียกอะไร ขายต่อนะ <laughs> ไม่ได้ให้ฟรีนะ อ่ะ เพื่อไม่เสียเวลากระเป๋าใบแรกเลย ใบนี้ก่อนละกัน ชื่อใบนี้ เออ มันเป็นลายเสือนะคะ ลายเสือ นี่ด้านด้านหน้าเป็นลายเสือแล้วเป็นผ้านิ่มๆ มันจะเป็นผ้านิ่มๆ นี่ด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่แล้วก็ข้างใน ก็จะมีกระเป๋าใบเล็กให้ด้วย ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กก็จะเป็นผ้านิ่มเหมือนกัน นี่ ข้างก็เอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางหรือไม่ก็เขาเรียกเศษเงินเศษตังอะไรเงี้ย เออ แล้วก็มีสายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไว้ในนี้ ใบนี้ เวลาสะพายก็สะพายด้านข้างแบบนี้เลย นี่สะพาย สะพายด้านข้างแบบนี้ ใบนี้นะคะ เปียวขายห้าร้อยนะ หนังดี หนังดีมาก ผ้าด้านนี้จะนิ่ม ถ้าใครเคยเห็นเปียวสะพายอ่ะจะรู้ว่ามันเป็นผ้าแล้วก็มันจะนิ่มด้วยนะคะ ใบนี้เปียวขายห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาทเองนะคะ แล้วก็ใบที่สองเป็นใบนี้ ชิป ใบนี้เลย มันเป็นใบเล็กๆ ใบไม่เล็กมากนะ จะบอกว่าไม่เล็กมาก เวลาสะพายก็สะพายแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรืออย่างนี้ก็ได้ อ่ะ นี่นะคะนะจ๊ะ แล้วก็เปิด เปิดก็คือมันจะมีกระดุม ก็เปิดแชบนี่อย่างนี้ อ่า เก๋ไหม สวยอ่ะ อันนี้มันจะเป็นสีออกแบบว่า สีเขียว เขียวแบบเขียวเข้มๆนิดนึงอะนะคะ นี่ สายจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบนี้เราขาย เอ่อ สามร้อยนะคะ สามร้อยบาท จ้ะ ต่อไปมีอีก ใบนี้ ใบนี้จะเป็นทรงตั้งทรงแบบนี้ เวลาถือก็เหน็บแบบนี้ ไปเก็บแชร์ ไปเก็บแชร์ไม่ใช่ นี่เปิดมา ด้านในก็จะมีสายยาวให้อยู่นะ นี่เห็นไหม นี่ อ่ะ สายยาวก็แบบนี้ก็ได้ เก๋ๆ นี่ แบบนี้นะคะ อึ๊บ นี่ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่สะพายข้างเราก็เก็บสาย เก็บสาย ที่ปิดมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาแป๊ก แค่นี้เอง ใช่ไหม ขายห้าสิบบาท ใบนี้ห้าสิบบาท ต่อไป เยอะเยอะ ที่เอามาโละขายอ่ะเพราะว่า เปียวอ่ะมีกระเป๋าเยอะใช่ไหมคะเพื่อนๆจะรู้แล้วก็ใช้ไม่ค่อยหมดก็คือหรือบางทีก็ซื้อมาใหม่ก็จะเห่อใบใหม่ก็จะใช้เป็นเดือนสองเดือนแล้วพวกใบเก่าๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพื่อนๆรู้จำไว้เลยว่าถ้าเกิดกระเป๋าหรือรองเท้าเนี่ยที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะหนังมันจะล่อนหนังมันจะลอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียดายเออเราก็เลยเอามาส่งต่อให้เพื่อนๆดีกว่าใช่ไหมอ่ะต่อไปเป็นซิลีนซิลีนอันนี้จะเป็นลายเสือเพราะว่าเปียวชอบลายเสือเพื่อนๆต้องรู้ว่าเปียวชอบลายเสือนี่อ่ะอันนี้ก็เป็นลายเสือแต่ด้านข้างจะเป็นสีส้มนี่นางก็จะตั้งได้นะจ๊ะ อ่ะตั้งแบบนี้ได้นี่แล้วก็มีสายยาวให้ด้วยจะถือแบบนี้ก็ได้ นี่ถือแบบนี้ก็ได้อ่ะ ถือแบบนี้ หรือจะถือแบบนี้ถือธรรมดาหรือว่าจะสะพายข้างแบบนี้ก็ได้ นี่ สวยไหม สวยไหมเออนี่อ่ะใบนี้ขาย สามร้อยอ่าฮะนะคะ ซื้อมาตั้งพันกว่าบาทนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็อีกใบนี้อันนี้เป็นรองช้อมแต่เป็นไซส์ เออ เอ็ม สีดำ รองช้อมสีดำ นะคะยังดีอยู่ยังดีอยู่นี่ นี่ยังดีอยู่ รองช้อมสีดำใบนี้ขายแปดสิบบาท เอ๊ะ ถือเลย แปดสิบบาทนะคะ ต่อไป ใบนี้ ชอบใบนี้นะแต่ว่า ไม่ค่อยใช้ละเป็นสีดำนี่เป็นลายหัวกะโหลก เป็นลายหัวกะโหลกแล้วก็ มีผู้ผู้ด้วยนี่ผู้ผู้ เป็นผู้ผู้นะคะมีสายอย่างนี้เป็นสายยาวจะสะพายแบบนี้ก็ได้ สะพายแบบนี้เก๋ๆแบบนี้ แบบนี้นะคะหรืออันนี้ชอบมากเพราะว่านางนางมีตะขอตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสามารถเอามาทำเป็นเป้ได้ เดี๋ยวไปจะทำให้ดู ใช่ มันทำเป็นเป้ได้ไงเปียวชอบตรงเนี้ย นี่ อืม มันยาก มันแข็งอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเห็นไหมบอกแล้ว ว่าเปียวไม่ค่อยได้ใช้ ใบนี้ออกแนวพังๆหน่อย แล้วก็ใช้เป็นเป้ได้ด้วย สะพายได้สองแบบ สะพายแบบเมื่อกี้ก็คือสะพายข้างปกติธรรมดานะคะ แล้วก็สามารถเอามาทำเป็นเป้ได้ด้วย เออ เลิศอะใบเดียวได้สองแบบ ทั้งสะพายข้างทั้งเป็นเป้ อ่ะ นี่ เราก็จะย้ายสายมาเป็นอยู่ด้านหลังอย่างเดียว เห็นไหม อย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามาทำเป็นเป้ แบบนี้ ชึบ นี่ เป็นเป้แบบเนี้ย ได้ อ่ะ เห็นไหมคะ เป็นเป้แบบเนี้ย ได้ นี่ เห็นไหม เนี่ยเป็นเป้ได้ด้วย อ่ะ ได้สองแบบ นี่ แบบเป็นเป้ก็ได้นะคะ ใบนี้เปียวขาย เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยแล้วกัน ขายสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ โอเค หมดแล้ว อ่า ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือที่ต้องเอามาขายต่อเพราะว่าต้องขอโทษด้วย เพราะว่าบางใบอย่างเงี้ยอ่ะให้ได้ให้ได้ แต่บางใบคือไปซื้อมาแพง ไปบอกเลยว่ากระเป๋าเปียวอ่ะไม่เคยต่ำกว่าห้าร้อย อ่ะไม่เคยต่ำกว่าห้าร้อยเลย แล้วบางบางใบก็พันกว่าสองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือถ้าเก็บไว้ก็เสียดาย เพราะว่ามันอยู่ในตู้อย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดบางคนไม่ได้เก็บกระเป๋าในตู้ฝุ่นมันก็จะมันเลอะฝุ่นนะ มันก็เสียดายแล้ว คือยิ่งอยู่ในตู้อย่างเงี้ย มันก็จะโดนความร้อนบางใบเนี่ยกระเป๋าก็ร่อน เออเหมือนรองเท้าอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ใส่เห็นไหมว่ายาง หรือว่ากาวมันอาจจะร่อนมันจะพังใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือรองเท้านะคะ จะต้องเอามาสวมใส่เอามาใช้ เพื่อที่หนังเขาจะได้ทำงานนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นหนังแพงหนังถูกก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ เออ แล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ก็อีกทีนึง ของซิลิน เออ ของซิลินสีส้มเสือนะ ขายเนี่ยราคาที่ไปบอกแหละ เออ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ